เมนูง่ายๆใช่ไหม
ค่ะ ง่ายๆนะคะ
ง่ายๆทอด
น้องกินได้นะคะวันนี้ <laughs> ไม่เผ็ดค่ะ
ๆเต็มถ้วยเต็มถาดอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ
วันนี้แนวทอดนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
หมูก็มีรสชาติอยู่แล้วครับอันนี้เรามาเคล้าซอสอีกทีสวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันตอนเช้านะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ตื่นดีเลยนะครับ
<laughs>
แล้ววันนี้นะครับแม่บอกว่ามีเมนูง่ายๆใช่ไหม
ค่ะ ง่ายๆนะคะ
ง่ายๆทอดๆ
ค่ะ ทานกันง่ายๆค่ะทอดนะคะ อืม
<laughs> มันคืออะไรครับแม่
นี่นะคะ เต้าหู้ก้อนยัดไส้ทอดนะคะ
เต้าหู้ก้อน
ค่ะนี่นะ
ยัดไส้ทอด
นี่นะคะ เต้าหู้ก้อนๆแบบนี้นะคะ
มันเป็นเต้าหู้ยังไงแม่
มันเป็นเต้าหู้ที่เขาทอดสำเร็จมาแล้วนะคะ แต่แถวนี้ไม่ไม่มีขายนะคะ ยายไปซื้อที่แมคโครมา
อ๋อมัน
แล้วเราก็ตัดออกแล้วมันจะโบอย่างนี้เลยนะคะ ข้างใน
อ๋อมันกวงมาอย่างนี้เลยเหรอครับ
นี่นะคะ ค่ะค่ะค่ะ นี่นะคะ
อืม
นี่นะคะ เดี๋ยวยายก็จะใช้หมูสับนี่นะคะ หมูของยาย มีหมูหนึ่งขีด น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ
ครับ
ต้นหอมซอยหนึ่งต้น ผงปรุงรสหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ อืม
อืม
นะคะง่ายๆแล้วก็จะมีน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวยายจะผสมหมูก่อนนะคะ หมูของเรา
เต้าหู้ก้อนยัดไส้
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ค่ะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ
อืมครับ
ซีอิ๊วขาว นิดหน่อยก่อนนะคะ นี่ค่ะ
อืม
ง่ายค่ะ วันนี้ไม่ยากนะคะ แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมลงที่เราซอยไว้นะคะ
อืม
ใส่ลงไปเลยค่ะ เหลือไว้โรยหน้านิดหน่อย
ต้นหอมซอยครับคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
อืมครับ
มา มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมายัดไส้กันนะคะ
โอ้โหง่ายจริงด้วย
ง่ายนะคะ
ฮ่า
มันจะ
ยัดไส้หมูครับ
อ่า มันจะช้าหน่อยตอนเรายัดไส้นี่แหละค่ะ นี่นะคะ
อืม
นี่ค่ะ น้องกินได้นะคะวันนี้ <laughs> ไม่เผ็ดค่ะ
อืมแต่เขามาแบบกวงโบอย่างนี้เลยเหรอแม่
ค่ะ เขามันจะมาโบโบอย่างนี้เลย
อืมน่าสนน่าสน
นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม เต็มถ้วยเต็มถาดอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ วันนี้หมูยายพอดีเลยนะคะ
<laughs> กะไว้เป๊ะครับ
ค่ะ เอา อัน อันนี้เยอะไปหน่อย เอาออกนิดนึง <laughs> แบ่งกัน อันนี้จะได้เต็มนะคะ นี่นี่
<laughs>
<laughs> อันนี้ไม่เต็มเท่าไหร่
แบ่งๆกัน
นี่นะคะอืม
<laughs>
นี่ค่ะ เรียบร้อย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม ไหนครับ
ทีนี้ยายก็จะเปิดเตาแล้วนะคะ
เปิดแก๊สแล้วครับ
เปิดแก๊สแล้วค่ะ นี่นะคะ
น้ำมัน น้ำมันทอด
ค่ะ เราจะเอาน้ำมันประมาณนี้พอ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยค่ะ เลยนะคะ ตอนน้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ
อื
เรา
ม
เอาฝาเอาฟั่มลงอย่างนี้นะคะ
อ๋อเอาด้านหมูคว่ำลง
นี่ค่ะ ค่ะ หมูเราจะได้สุกก่อนนะคะ นี่นะคะ
อื้อหือ
นี่
เรียบร้อย
ค่ะ
ตอนนี้เราคว่ำหน้าหมูลงนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ทีนี้ยายก็จะลดไฟหน่อยนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าหมูเราจะได้สุกนะคะ ข้างใน ถ้าเรา
อืม
ถ้าเราใช้ไฟแรงเดี๋ยวหมูจะไหม้ซะก่อนตรงที่ไฟค่ะ
นี่ นี่เป็นไฟกลางแล้วนะครับ
มาค่ะ เรารอ ตอนเรารอน้ำ ตอนเรารอเต้าหู้สุกนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันก่อนนะคะ นี่นะคะ
ผงปรุงรสครับ
ค่ะ นี่นะคะ
ซีอิ๊วขาว
ค่ะ ยายจะยังใส่ไม่หมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเขาจะเค็มเกิน เราก็จะมีนะใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
อืม นี่สำหรับน้ำซอสนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนพอเต้าหู้สุกแล้วเหรอเราค่อยราดลงไปนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้น
อ่า
พอให้เขาเดือด พอให้เขาน้ำซอสเข้าในเต้าหู้ของเราแล้วเราก็ตักขึ้นเลยนะคะ
อื้อหือ
นี่นะคะก็จะประมาณนี้
นี่ครับ มาดูเต้าหู้ของเราครับ
ค่ะ
โอ้โห วันนี้แนวทอดเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอสักแป๊บนึงนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนพริกกันครับผม
นี่นะคะ นี่นะคะ ยายก็ทอดไปได้สักพักนึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่หมูยายเริ่มเหลืองแล้วนะคะ นี่ค่ะ
อืม เราเริ่มพลิกได้เลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะนี่นะคะ
อื้อหือ เปลี่ยนอุปกรณ์หน่อยครับ อืมข้างในหมูก็จะ
นี่นะคะเริ่มเริ่ม
แบบนี้แล้วครับ
เหลืองแล้วนะคะ นี่ค่ะ
มี texture ของการเคี้ยวแน่นอนฮ่า ไก่ตัวนี้ขันดีจริงๆแม่
<laughs>
อืม แล้วเราเดี๋ยวเราทอดไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
แต่แต่ไม่ต้องพลิกแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว จ้าจ้า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมาดูกันครับคุณผู้ชมว่าแม่เอาสีสันประมาณไหนนะครับ
นี่นะคะ เต้าหู้ยายก็ได้แล้วนะคะ ยายก็จะเทน้ำมันออกก่อนนะคะนี่ค่ะ
อ๋อถ้าได้แล้วก็
เทน้ำมันออกเลย
เทน้ำมันออก
นี่ค่ะ นี่นะคะ น้ำซอสของยายราดลงไปเลยค่ะ
อ๋อ ราดตอนนี้
นี่นะคะ
เสร็จแล้วก็เค้าเลย
ค่ะ เขาเลยนะคะ
อื้อหือ หมูก็มีรสชาติอยู่แล้วครับอันนี้เรามาเค้าซอสอีกที
ใช่ใช่ค่ะ
เพื่อทำให้เขามีรสชาติอะไรเงี้ยครับ
น้ำซอสเราก็จะเค็มๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เต้าหู้ของเรามันจืดอยู่แล้วนะคะ
อืม
นี่นะคะ
ซื้อมามันก็กวงโบเลยอะใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่
แถวนี้ไม่เห็นมีขายนะแม่
ตอนนี้หายากมากค่ะ นี่นะคะ ยายก็จะเอาใส่จานอย่างนี้เลยนะคะ
นี่แม่ได้จากแมคโครมานะครับ
ค่ะ ถ้าเป็นแถวบ้านยายแถวชลบุรีนะคะ มีทุกร้านค่ะ ร้านไหนที่มีก๋วยเตี๋ยวขายนะคะ
อืม
คือมีมีเป็นถุงๆเลย
อ๋อเขาเอาไปใส่พวกเย็นเย็นตาโฟใช่ไหม
บางทีก็เอาไปใส่พวก เย็นตาโฟใส่ต้มพะโล้นะคะ
อืมอ๋อมันคือเต้าหู้ตัวนั้นเต้าหู้ขาว
ใช่ใช่ใช่เต้าหู้ขาวเขาเอามาทอด
อืมที่ทอดไปแล้ว
ทอดสำเร็จรูป
นี่น้ำซอสของเขานะครับ
ค่ะ ยายก็จะพอแล้วนะคะ ยายจะปิดแก๊สเลยค่ะ
โอเคครับผม
นี่นะคะ นี่ค่ะ
เรียบร้อยเลย อืมสีสันครับ นี่ดูแล้วเด็กๆน่าจะชอบนะครับ
ค่ะ
ต้องให้พัตเตอร์ลองชิมดู
นี่นะคะ
ยังไม่ตื่นเลย
น้ำที่เหลือยายก็จะราดลงไปอย่างนี้เลย นี่ค่ะ
อืม อ๋อ น่ากิน
นี่นะคะ
โรยต้นหอมอีกทีครับ
นิดหน่อยนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ
อืม นี่ครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะเป็นอันเสร็จแล้วค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
เต้าหู้ยัดไส้ทอดสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ฮ่อ ลองชิมกันครับ
ยายลองชิมก่อน
ร้อนๆ ช่วงนี้น้องไม่ตื่นดีนะครับ ต้องช่วงเปิดเทอมเลย น่าจะมาหาคุณผู้ชมได้ทุกเช้าเลยนะครับ
น้องตื่นน้องตื่นสาย เดี๋ยวยายเป่าก่อนนะคะ
อืม ร้อนเนอะแม่ เป่านิดเดียวเองอะ เป็นไงครับ
อืม อร่อยค่ะ หอม หอมเต้าหู้นะคะ เต้าหู้เขาจะมีกลิ่นหอมของเขาเองเลยนะคะ แล้วก็จะหมูของเราก็จะออกเค็มๆหอมๆข้างในนะคะ อร่อยมากค่ะ หนึบ
นี่ครับคุณผู้ชมสีสันหน้าตา โอ้ น่าลองไปทำให้เด็กๆกินแล้วก็
ๆค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเมนูที่ เป็นเต้าหู้ที่กินเล่นได้ด้วยนะเนี่ย
ค่ะ กินเล่น
อืม มาครับชิมกันเลยครับผม มาครับพร้อมชิมกันเลยครับผม แหม <laughs>
เออ
ร้อน ช่วงนี้ปรับเวลาถ่ายนะครับ ก็คือต้องมาเช้ากว่าเดิมครับ ไม่งั้นมันร้อนมากเลยครับ
ใช่ แป๊บเดียวแดดมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ
อืม
เหรอ
อืม
เขาจะนุ่มๆเนาะ
อืม อันนี้ มันเหมือนกรอบๆนอกหน่อยๆเนาะ
ใช่
หมูหอมกลิ่นพริกไทยดำมาเลยครับ อร่อยแม่ อืม อย่างเงี้ยกินไม่เบื่อเลยเนี่ย
กินเล่นนะคะ ไม่งั้นก็กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะคะ
อืม เหมาะมากครับคุณผู้ชม
เมนูแอมเหล้าได้เลยนะคะ เนี่ย <laughs> ถ้าใครกินเหล้ากินเบียร์นะคะ
โอ้
อร่อย
แต่เนี้ยมันเป็นเต้าหู้ขาวที่เขาทอดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ ที่เขาทอดสำเร็จมาแล้วนะคะ
เวลากัดนะครับ มันจะ มันจะ มันจะกรอบๆเดียว
ใช่ใช่ใช่
หน่อยๆนะ
แต่เหนียวเหนียวนึบนึบ
อืมอืมเหนียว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  อร่อยครับ เต้าหู้ขาวแบบเนี้ยผมชอบกินเล่น ที่แม่ทำ
ตอนนั้นที่
เมนูเมนูอะไรพวกเนี้ย
ที่ทอดนะทอดเต้าหู้
มันกินเล่นอร่อยมากครับ
เขาจะมีกลิ่นหอมในตัวเขาเนาะเอกลักษณ์ของเขา
อืม ผมชอบเวลากัดมากเลย
ใช่อร่อย ไปทำได้เลยนะคะง่ายๆค่ะ
อืม
แต่ตามบ้านท่านผู้ชมจะหาง่ายหรือเปล่านะคะแต่แถวแถวนี้หาหายากนะคะต้องในห้าง
อืม
ไม่เหมือนตอนที่ยายอยู่ชลบุรีมีขายเยอะ
อร่อยประทับใจนะครับคุณผู้ชมวันนี้เหมาะมาก
ค่ะ ถ้าใครต้มพะโล้ก็ใส่ได้นะคะซื้อมาใส่ต้มพะโล้ได้อร่อย
อืม
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม
เต้าหู้สำเร็จรูป ค่ะ
อร่อยใช้ได้เลย
ค่ะ
ว่าผมยังอื่นๆอยู่เลย
<laughs> เพราะว่าพอสายหน่อยแดดมันร้อนนะคะ
อืมแดดมันร้อนครับ
ก็เลยเอาแต่เช้าเช้าหน่อย
เดี๋ยวฤดูฝนนี่ ที่จะมาถึงนี่ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ถ่ายไม่ได้ก็มาบ้างไม่มาบ้าง
<laughs> ถ้าวันไหนไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมนะคะถ้าหน้าฝนฝนจะตกแรงมากค่ะมันจะถ่ายลำบากนะคะ
อืม มันจะเสียงดังมากเลยครับ
ค่ะค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะวันนี้เต้าหู้ยัดไส้ทอดแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
อร่อยมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย